โอเคครับ สวัสดีเด็กทุกคนแล้วก็คนดูทุกๆท่านนะครับ วันนี้ก็จะลงอีกคลิปหนึ่งก็คือเป็นคลิปที่ หญ้านะครับหญ้าอะไรเรามาดูกันนะครับ อันนี้นะครับก็ กำลังเก็บกำลังตัดนะครับ ก็ บางคนก็ไม่รู้จักว่าเป็นหญ้าอะไรนะครับ เดี๋ยวจะมาพูดให้ฟังว่ามันคือหญ้าอะไร แล้วเราเอาไปให้นกกินได้ไหมนะครับ ข้อดีข้อเสียนะครับ และแต่เราก็ระวังด้วยว่าตรงไหนเขาฉีดยาหรือตรงไหนเขาไม่ฉีดนะครับ เวลาไปให้นกนะครับ นะครับอันนี้คือหญ้าขนนะครับหญ้าขนที่เกิด ตามท้องทุ่งนาหรือว่าแถวบ้านเราถ้าเห็นครับ หญ้าตัวนี้จะสามารถเอาให้นก กินได้นะครับ นกก็จะกัดตรงลำต้นนะครับ แล้วก็ดูดกินไม่ใช่ว่านกกินหญ้านะเขาจะดูดกินเอาน้ำนะครับ แล้วก็มีบางทีก็เอาไปให้พวกหนูตะเภานะครับ หนูตะเภาหนู พวกหนูอะไรต่างๆนี่นะครับ ที่เขาเลี้ยงนะครับ อันนี้ก็กำลังเก็บนะครับ พยายามเก็บอยู่นะครับ คลิปนี้อาจจะไม่เห็นหน้าพี่รุธนะครับ เพราะว่า <laughs> ตอนนี้ยังตัดต่อคลิปไม่ได้นะครับ จะลงเป็นคลิปแบบไม่ตัดนะครับ ผมนะครับ นี่นะครับหญ้าขนนะครับ น้องๆก็เด็กๆก็สามารถไปเก็บนะครับ เก็บแล้วก็ไปให้นกได้นะครับ ผม นะครับ เก็บก็ไม่ต้องเก็บไปเยอะ แล้วก็เขาก็สามารถเอา นำไป สานรังนะครับ สานรังได้นะครับ ตัวนี้ก็แทนตะไคร้ได้นะครับ ก็คือ กินแล้วนะครับ ก็ช่วยเร่งให้เขาไข่นะครับ หรือว่า ให้นกเราแข็งแรงนะครับ อันนี้คือหญ้าขนนะครับ นี่ครับกำลังเก็บนะครับ อันนี้ดูบรรยากาศครับ อันนี้ก็เป็นสนามบินเหมือนกันนะครับ เวลามาบินก็พากันมาบินที่นี่นะครับ โล่งนะครับ ปลอดคน นะครับ ต้นไม้ไม่เยอะนะครับ น่าบินมากครับ แต่ก็มาบินเฉพาะ กับ 3-4 คนนะครับ มาบินแถบนี้นะครับ แต่บินกลุ่มส่วนใหญ่เขาจะเข้าไปบินในเมืองนะครับ แต่ตรงนี้มันเหมาะกว่านะครับ นี่นะครับ โล่งมากเลยนะครับ เดี๋ยว รอดูนก เจ้ามะนาวนะครับ จะมาฝึกตรงนี้เหมือนกันนะครับ อันนี้ข้าวก็เริ่มจะขึ้นแล้วครับ ฝนรินปล่อยๆนะครับ คลิปนี้ก็ขอจบไปเพียงแค่นี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดติดตามนะครับ เป็นกำลังใจนะครับ ให้กับช่องเล็กๆนะครับ เดี๋ยวก็ จะมีอะไรก็จะมาทำคลิปให้ดูนะครับ ไปแล้วครับ สวัสดีครับ